เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เรายังคงอยู่กันกับการสรุปการย้ายทีมนะคะการเติมผู้เล่นค่ะ
ครับ
และที่สำคัญค่ะ ผู้เล่น ห้า ตัวแรกและตัวสำรองของแต่ละทีม ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทำเกี่ยวกับ Atlantic Division ไปแล้วค่ะ ได้แก่ Toronto Raptors Brooklyn Nets Boston Celtics Philadelphia seventy-sixers และก็ New York Knicks ค่ะ มาวันนี้นะคะ เราจะมาต่อกันที่ Central Division ค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนนะคะ แล้วก็จะทำให้ครบทุกทีมเลยนะคะ กดไลค์
ช่วยกด sub ให้ด้วยนะครับ
เรามาเริ่มกันที่ Indiana Pacers เลยค่ะ หลักๆนะคะ พวกเขาเสีย ที เจ Leaf ค่ะ จากการเทรดไป โอ เค ซี Thunder พวกเขาได้ตัว Jaren Lake จากการเทรดค่ะ และก็เซ็นสัญญาต่อกับ Justin Holiday สำหรับ Pacers เนี่ยค่ะ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักนะคะ
ครับ
ตอนแรกเนี่ย พวกเรายังคิดว่าจะมีการเทรดตัว Victor Oladipo นะคะ
อืม
หรือว่า Myles Turner ด้วยค่ะ และทีนี้ค่ะ หน้าตาของทัพหลักและก็ทัพสำรองของ Pacers เนี่ยจะเป็นอย่างไรคะ
ในส่วนของ Pacers ครับอย่างที่แอดมินตูนพูดครับว่าตอนแรกเนี่ยโหเต็มไปด้วยการข่าวการเทรดของวิกเตอร์โอลาดิโปใช่ไหมครับรวมถึงไมล์สเทอร์เนอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ทันทีที่ทีมเนี่ยนะครับได้จ้างโค้ชคนใหม่ครับนั่นคือเนทบิโอเกรนเนี่ยแหละครับ
อ่าฮะ
พอเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้บอกเลยว่าเขามีวิธีที่จะทำแผนครับให้การเล่นของไมล์สเทอร์เนอร์เนี่ยเข้ากับโดแมนทัสซาโบนิสได้ หลังจากนั้นเนี่ยข่าวข่าวการเทรดของ Myles Turner เนี่ยก็เงียบหายไปครับ รวมไปถึงวิกเตอร์โอลาดิโปด้วยทีนี้ครับ เรามาดูผู้เล่น ห้า ตัวแรกในฤดูกาลที่จะถึงนี้กันครับ ในส่วนของ backcourt เนี่ยนะครับสองการ์ดก็คือมัลคอมบร็อกตันครับแล้วก็วิกเตอร์โอลาดิโปครับในส่วนของ frontcourt ครับสองปีกก็คือ ที เจ วอร์เรนครับแล้วก็โดแมนทัสซาโบนิสในส่วนของเซนเตอร์ก็คือ Myles Turner แน่นอนครับสำหรับทีมสำรองนะครับในส่วนของ backcourt สองการ์ดก็คือ ที เจ แมคคอนเนลครับแล้วก็แอรอนฮอลิเดย์ครับในส่วนของ frontcourt นะครับสองปีกคือจัสตินฮอลิเดย์ครับแล้วก็ดักแมคเดอร์มอตครับในส่วนของเซนเตอร์นะครับก็มีโกคาบิทาเซ่ครับอดีต draft อันดับที่ สิบแปด ปี สองพันสิบเก้า ชาวจอร์เจียครับคอยเสริม และพวกเขาก็ยังมีการ์ดสำรองนะครับอย่างเอ็ดมอนด์ซัมเนอร์ครับและก็ปีกตัวใหญ่อย่างจาคาแซมสันครับ
และก็ยังมีอีกคนนึงนะคะ ที่น่าเสียดายมากเลยค่ะสำหรับ Pacers นั่นก็คือเจเรมี่แลมนะคะ ที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยโอ้โหหนักมากเลยนะคะเอมิเน่ทั้งเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกค่ะ
จริงครับ
เอ็นหมอนรองกระดูกด้านนอกเข่าซ้ายฉีก เอ็นบริเวณลูกสะบ้าฉีก พวกเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าเขาจะสามารถกลับมาลงแข่งขันได้อีกทีเนี่ยเมื่อไหร่
อืม
แต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่ใช่ฤดูกาลที่จะถึงนี้แน่นอนค่ะ
ครับ
และอย่างเงี้ยค่ะเอมิเน่คิดว่าทางทีม Indiana Pacers เนี่ยจะมีผลงานอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของ Pacers แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้มีการปรับเปลี่ยนทีมอะไรมากมายนะครับแต่ตัวหลักๆเนี่ยยังอยู่ค่อนข้างครบครับไม่ว่าจะเป็นมัลคอม บร็อกดอน วิกเตอร์ โอลาดิโป โดมันทัส ซาโบนิส และก็ไมล์ส เทอร์เนอร์นะครับตราบใดที่มี สี่ คนนี้อยู่เนี่ยนะครับยังไงทีมของพวกเขาเนี่ยก็คือทีมระดับเพลย์ออฟค่อนข้างแน่ แต่ไม่ใช่ทีมระดับลุ้นแชมป์เลยนะครับและผลงานของพวกเขาในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับส่วนตัวคิดว่าน่าจะเข้าอันดับ เจ็ด น่าจะชนะไม่เกิน สี่สิบ เกมครับ
เราไปต่อกันที่ทีมต่อไปเลยค่ะ Detroit Pistons นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทีมของพวกเขาเนี่ยเสียตัว Bruce Brown ไป Brooklyn Nets ค่ะ Langston Galloway เป็น Free Agent ค่ะ Thon Maker ไป Cleveland Cavaliers Tony Snell เทรดไป Atlanta Hawks Christian Wood เป็น Sign and Trade ไปอยู่กับ Houston Rockets ค่ะ Luke Kennard ไป แอล เอ Clippers ค่ะ Brandon Knight เป็น Free Agent ค่ะ และทีมของพวกเขาเนี่ยได้ตัว Jerami Grant มาจาก Denver Nuggets สาม ปี หกสิบ ล้านเหรียญ Rodney McGruder Zhaire Smith เทรดมาจาก Philadelphia seventy-sixers Delon Wright เทรดมาจาก Dallas Mavericks Mason Plumlee Free Agent จาก Denver Nuggets สาม ปี ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ และพวกเขาก็ draft ตัว Killian Hayes นะคะ การ์ดจากฝรั่งเศสในอันดับ เจ็ด ค่ะ และก็ได้สิทธิ์ draft จาก Brooklyn Nets นะคะ เป็นตัว Saddiq Bey ค่ะ ปีกในอันดับที่ สิบเก้า โอ้โห ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนเยอะจริงๆนะคะสำหรับทีมนี้ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วหน้าตาของทัพหลักและทัพสำรองเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
นี่คือเรื่องปกติเลยนะครับสำหรับทีมที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมแบบนี้ครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทีมมากมายครับมีคนนั้นเทรดออกไปมีคนนี้เซ็นเข้ามาอันนี้ถือเป็นเรื่องปกติมากๆครับทีนี้เรามาดูผู้เล่นห้าตัวแรกของทีมนะครับเริ่มจาก
อืม
backcourt นะครับสองการ์ดนี่ก็คือเดริกโรสครับแล้วก็เดรอนไรท์ในส่วนของ frontcourt นะครับสองปีกก็แน่นอนครับเจเรมี่แกรนต์กับเบรกกริฟฟินและเซนเตอร์ก็เป็นเมสันพลัมลีครับที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามานะครับสำรองหลักของพวกเขานะครับในส่วนของ backcourt สองการ์ดก็คือคิลเลียนเฮย์สครับแล้วก็สวีมาคายลุกครับสองปีกก็คือซิดดี้เบย์แล้วก็เซกูดุมบูย่าครับส่วนเซนเตอร์ก็เป็นไอเซ่สจวตครับและพวกเขาก็ยังคงมีรัตนี่แม็กกรูเดอร์แล้วก็ไซเออร์สมิธนะครับ
แฟนๆ เนี่ยรอลุ้นเลยนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดริกโรสจะไปไหนค่ะ แต่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ และทีนี้ค่ะผลงานของพวกเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับ Detroit Pistons เนี่ยนะครับพวกเราเนี่ยยังต้องจับตามองดูนะครับเพราะเชื่อว่านะครับเชื่อว่าก่อนเส้นตายการเทรดครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีลุ้นครับเดริกโรสเนี่ยนะครับอาจจะมีการเทรดเกิดขึ้นก็เป็นได้ครับซึ่งก็เชื่อนะครับว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะเห็นเดริกโรสเนี่ยเขาไปอยู่กับทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์มีโอกาสคว้าแหวนได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเดริกโรสเนี่ยเป็นขวัญใจของแฟนบาสทั้งโลกจริงๆครับทีนี้ครับในส่วนของ
อืม ค่ะ
Detroit Pistons ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับส่วนตัวก็คิดว่ายังไงทีมของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีครับน่าจะเป็นทีมที่แบบอยู่สามทีมท้ายตารางฝั่งตะวันออกเนี่ยครับน่าจะชนะไม่เกินนะครับไม่เกินยี่สิบห้าเกมครับ
เราไปต่อกันที่ทีมต่อไปเลยค่ะ Cleveland Cavaliers พวกเขาเสีย Alfonzo McKinnie เทรดไป แอล เอ Lakers Tristan Thompson Free Agent ไปอยู่กับ Boston Celtics ค่ะ ที่สัญญา สอง ปี สิบเก้า ล้านเหรียญ ทีมของพวกเขาได้ตัว JaVale McGee ค่ะ เทรดมาจาก แอล เอ Lakers ทีมของพวกเขาเนี่ย draft ตัว Isaac Okoro draft อันดับ ห้า จากมหาวิทยาลัย Auburn และสุดท้ายค่ะ ต่อสัญญากับแมทธิว เดลาเวโดวาสัญญา หนึ่ง ปี สองจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ และทีมนี้ล่ะคะมิเน่จะเป็นอย่างไรบ้างคะ หน้าตาของทัพหลักและก็ทัพสำรองค่ะ
ในส่วนของ Cleveland Cavaliers นะเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่อยู่ในกระบวนการสร้างทีมดังนั้นเนี่ยก็เลยเชื่อว่าในช่วงก่อนเส้นตายการเทรดครั้งนี้เนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยน่าจะมองหาการเทรดของเควินเลิฟแล้วก็อังเดรดรามอนครับเพื่อที่จะแบบได้สิ่งดีๆกลับเข้ามาเพื่อนำทางไปสู่กระบวนการสร้างทีมต่อไปเนี่ยนะครับแต่ในตอนนี้นะครับฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยก่อนที่จะเปิดเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ห้า ตัวแรกของพวกเขาเนี่ยนะครับในส่วนของ backcourt เนี่ยสองการ์ดก็ยังคงเป็นดาเลียสการ์แลนด์ครับแล้วก็คอลินเซ็กตันในส่วนของ frontcourt นะครับสองปีกเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นนะครับ rookie ไอแซคโอโคโรครับแล้วก็เควินเลิฟครับในขณะที่เซนเตอร์เนี่ยก็แน่นอนครับยังคงเป็นอังเดรดรามอนครับสำรองหลักเนี่ยครับสองการ์ดก็คือแมทธิวเดลาเวโดวาครับขวัญใจของแฟนๆทีมครับแล้วก็เควินพอร์เตอร์จูเนียร์ครับในส่วนของ สอง ปีกเนี่ยนะครับก็คือ เจ ดี ออสแมนครับแล้วก็แลร์รี่แนนซ์จูเนียร์เซนเตอร์สำรองก็คือจาเวลแม็กกีครับและพวกเขาก็ยังคงมีดันเต้เอ็กซัมด้วยนะครับที่เทรดมาจากยูทาห์แจ๊สในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ
ดูแล้วเนี่ยเควินเลิฟนะคะ น่าจะอยากไปอยู่กับทีมที่มีโอกาสลุ้นเพลย์ออฟแล้วก็ล่าแชมป์มากกว่านี้ค่ะ
ใช่ครับ
และทีนี้ค่ะผลงานของพวกเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะเนี่ย
สำหรับ Cleveland Cavaliers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับต้องยอมรับเลยครับว่าตั้งแต่ทีมของพวกเขาเนี่ยไม่มีชายที่ชื่อว่าเลบรอนเจมส์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหทีมนี้ออกไปจากสารระบบการเล่นเพลย์ออฟลุยลึกๆเนี่ยนะครับไม่มีทางเลยครับเช่นเดียวกันครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยก็คงน่าจะยังอยู่ท้ายตารางครับสามทีมสุดท้ายเนี่ยครับอันดับที่
อืม
สิบสามถึงสิบห้าเนี่ยแหละครับไม่ต่างกับ Detroit Pistons กับ New York Knicks ครับไม่น่าจะชนะเกิน
ค่ะ
ยี่สิบห้า เกมครับ
เราไปต่อกันที่ทีมขวัญใจแฟนบาสยุค ninety อย่าง Chicago Bulls ค่ะ ทีมของพวกเขาเนี่ยเสียคริสดันค่ะ free agent ไปอยู่กับ Atlanta Hawks ด้วยสัญญา สอง ปี สิบ ล้านเหรียญ ชาคิล แฮร์ริสันเป็น free agent ค่ะ และทีมของพวกเขาเนี่ยก็ draft ตัวแพทริกวิลเลียมในอันดับ สี่ จาก Florida State นะคะ ก็ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวอะไรมากนะคะสำหรับทีมนี้ค่ะ และทีมของพวกเขาเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ทั้งทัพหลักและก็ทัพสำรองค่ะ
ครับ ในส่วนของ Chicago Bulls นะครับทีมของพวกเขาเนี่ยอยู่ในกระบวนการสร้างทีมมาสักพักหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยผู้เล่นหลักๆในตอนนี้เนี่ยก็คืออย่างแซคลาวีเนี่ยคือหน้าเดิมๆแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรครับไม่ว่าจะเป็นรองประธานทีมคนใหม่หรือจะเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่อย่างบิลลี่โดโนแวนเนี่ยนะครับเรามาติดตามชมกันครับแต่ในตอนนี้เนี่ยครับสำหรับผู้เล่น
อือฮึ
ห้า ตัวแรกนะครับในส่วนของ backcourt สองการ์ดนี่นะครับนั่นก็คือโคบี้ไวท์ครับกับแซคลาวีนี่แน่นอนนะครับในส่วนของ frontcourt สองปีกเนี่ยนะครับก็คือออตโต้พอร์เตอร์จูเนียร์ครับแล้วก็ลารีมัคคเนนครับสำหรับเซนเตอร์ก็คือแวนเดลคาร์เตอร์จูเนียร์ครับทัพสำรองหลักๆเนี่ยนะครับสองการ์ดคือโทมัสโตรันสกี้ครับแล้วก็เดนเซลวาเลนไทน์ในส่วนของ frontcourt สองปีกก็คือแชนเลอร์ฮัตชิสันครับแล้วก็ rookie นะครับแพทริกวิลเลียมครับในส่วนของเซนเตอร์นะครับก็เป็นคริสเตียโนฟิลิซิโอครับและพวกเขาก็ยังคงมีแตเดียสยังนะครับลุคคอร์เนตแกเรตเทมเปิลแล้วก็โนอาห์วอลเล่ครับ
ดูแล้วเนี่ยค่ะจากที่ว่ามาเนี่ยนะคะ ทีมขวัญใจของเอมินเอเนี่ยตั้งแต่ยุค Michael Jordan เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
แม้ว่าจะชื่นชอบ Michael Jordan ขนาดไหนติดใจ Chicago Bulls ในยุค nineties ขนาดไหนนะครับแต่ก็ต้องยอมรับความจริงครับว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาของพวกเขาครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับทีมของพวกเขาเนี่ยน่าจะดีกว่า Detroit Pistons ดีกว่า New York Knicks ดีกว่า Cleveland Cavaliers ครับขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือน่าจะจบที่อันดับ สิบถึงสิบสอง ครับและก็ไม่น่าจะชนะเกิน สามสิบ เกมครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดพวกเขาสามารถแตะอันดับ สิบ ได้เนี่ยในฤดูกาลที่จะถึงนี้มันมี play in game ครับอาจจะได้ลุ้นครับลุ้นเข้า play off ครับเพราะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้อันดับ เจ็ด แปด เก้า สิบ นี้ต้องมาวัดกันอีกทีนะครับเพื่อที่จะแย่งเข้า play off ครับสนุกแน่นอนครับ
เรามาปิดท้ายกันที่ Central Division ค่ะ กับเต็งหนึ่งของฝั่งตะวันออกอย่าง Milwaukee Bucks ค่ะ พวกเขาเสีย เอริก เบลโซ ด้วยการเทรดไป New Orleans Pelicans ค่ะ Sterling Brown ไปอยู่กับ Houston Rockets หนึ่ง ปี หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญ George Hill เทรดไป โอ เค ซี Thunder เออร์ซาน อิยาสวาเป็น Free Agent ค่ะ Robin Lopez ไปเซ็นกับ Washington Wizards ที่ หนึ่ง ปี เจ็ดจุดสาม ล้านเหรียญ Wesley Matthews ไปอยู่กับ แอล เอ Lakers ค่ะ ด้วยสัญญา หนึ่ง ปี สามจุดหก ล้านเหรียญ แต่พวกเขาเนี่ยก็ได้ตัว Jrue Holiday มาจากการเทรดกับ New Orleans Pelicans Bryn Forbes Free Agent จาก San Antonio Spurs เซ็นมา สอง ปี สี่จุดแปด ล้านเหรียญ ดี เจ Augustin Free Agent จาก Orlando Magic Torrey Craig Free Agent จาก Denver Nuggets เซ็นสัญญามาที่ หนึ่ง ปี หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญ Bobby Portis เซ็นสัญญามาที่ สอง ปี เจ็ดจุดสี่ ล้านเหรียญ และปิดท้ายด้วยการเซ็นสัญญาต่อกับแพท คอนนิงตันที่ สาม ปี สิบหก ล้านเหรียญ โอ้โห ทีมเต็งหนึ่งของฝั่งตะวันออกค่ะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
แล้วหน้าตาของทัพหลักกับทัพสำรองของเขาล่ะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับ Milwaukee Bucks เนี่ยครับเสียดายอยู่นิดเดียวเองครับ พวกเขาไม่สามารถเอาตัวบอกดานบอกดานโนวิชมาร่วมทีมได้ครับ ไม่งั้นมันจะน่ากลัวกว่านี้อีกครับแต่ตอนนี้นะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเรามาดูผู้เล่น
ค่ะ
ห้า ตัวแรกของพวกเขากันก่อนครับ ในส่วนของ backcourt นะครับสองการ์ดก็แน่นอนครับดรูฮอลิเดย์กับดอนเต้เดวิเชนโซครับตอนแรกนี้ก็นึกว่าจะโดนเทรดไปแล้ว สุดท้ายก็ยังคงอยู่กับทีมนะครับ ในส่วนของ สอง ปีกครับก็แน่นอนฮะคริสมิดเดิลตันกับ เอ็ม วี พี สอง สมัยพญากวางยานิสอันเทเตคุมโปครับสำหรับเซนเตอร์ก็ยังคงเป็นบรูคโลเปสครับ สำรองหลักนะครับ backcourt สองการ์ดก็คือ ดี เจ ออกัสทีนครับกับบรินฟอร์บครับ ในส่วนของ สอง ปีกก็คือแพทคอนตันกับ ดี เจวิลสันครับสำหรับเซนเตอร์นี่ก็อาจจะเป็นบ๊อบบี้พอร์ทิสครับมาเสริม และพวกเขาก็ยังคงมีทอรี่เครกนะครับ และก็ธนาซิสอันเทติคุมโปครับพี่ชายของ เอ็ม วี พี ยานิสนั่นเอง แล้วก็ jordan โนวาร่าครับ
สำหรับ Milwaukee Bucks นี่นะคะ ส่วนตัวตูนเนี่ยคิดว่าตราบใดเนี่ยที่เขายังมียานิส อันเทโตคุมโปอยู่เนี่ยน่ากลัวเสมอค่ะ
ครับ
โอ้โห แถมฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยได้ตัว Jrue Holiday มาอีกค่ะไม่แน่ว่าผลงานเขาจะเป็นอย่างไรบ้างคะเนี่ย
ถูกต้องครับ อย่างที่แอดมินตูนพูดเลยครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยนะครับยังไงยังไงก็ยังแข็งแกร่งครับ เพราะเขามียานิสอันเดโตคุมโปยานิสเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยมีแต่ทะยานขึ้นอย่างนี้เลยครับเหมือนเหมือนเครื่องบินเนี่ยกำลังจะ take off เนี่ยโอ้โหบินทะยานพุ่งขึ้นอย่างเดียวเลยครับเพราะความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะครับ ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็น่าจะเข้าป้ายเป็นอันดับหนึ่งในฝั่งตะวันออกครับและก็น่าจะชนะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เกมครับ
ส่วนจะไปถึงแชมป์ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องมารอติดตามชมกันอีกทีนึงนะคะ
ครับ
เหล่านี้ค่ะคือหน้าตาของทัพหลักและก็ทัพสำรองค่ะ และการปรับเปลี่ยนต่างๆของทีมใน Central Division นะคะ
ครับ
ที่เหลือค่ะพวกเราทั้งสองคนเนี่ยจะทยอยทำออกมาให้ทุกคนได้ชมจนครบเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับ Central Division เนี่ยค่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะคอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ค่ะกดไลค์ด้วยนะ
กดซับให้ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแล้วก็อัปเดตจาก เอ็น บี เอ จากพวกเราทั้งสองคนค่ะ นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ